เอาละครับผมขอสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ในเกม Minecraft ในเซิร์ฟของ
ไม่เอาครับ
Mineplex ในมินิเกมที่มีชื่อว่า Hunger Games ใน EP ที่ 113 นะฮะ โอเคเรามาต่อกันเลยดีกว่าหลังจากที่เราแพ้ให้กับ Facebook
โอ้ยเขาไม่ได้ของอะไรเลย
ออก
ก็
เอา
ทางไหนกัน
ทางน้ำแข็งอะ
เฟสไปเราตามเฟสไป อยู่ข้างหลังนะ
ตาม
โอ้
behind you and behind you
มาตามมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตกลาวาตายอ่ะ
อู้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  motherfucking GG อู้อู้ man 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 อู้ man man อย่าบวก man man เจ็บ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระวังนะระวังระวังระวัง
โอ
กูมีธนู้นะอย่าเข้ามาเดี๋ยวกูไม่มีลูก
ได้ stone ได้ stone มาแล้วได้ stone
พี่เองเรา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 เองอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนมึง
ขอโอ้ย
บอกเลยพี่ผมมีแต่ธนูไม่มีอาวุธ
โอเคลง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 ด่วนเลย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 ด่วนด่วนด่วน
โอ้
เจอดาบเจออะไรก็เก็บให้ด้วยแล้วกัน
เรามีแต่ stick ก็เอาเปล่า
โอ้ยไอทีมฮีโร่แม่งเกรียนนี่ว่ะ
เฮ้ยเจอดาบแล้วอันนึงเอาเปล่า
จนฮีโร่แม่งเกรียนมากอ่ะ
ไหนไหนไหนเอา
ทำไมเหรอ
มันเข้ามาเกรียนเว้ย ดูดิทุกคนดูดิทีมยศมัน
ใครอ่ะ
เข้ามาเกรียนหมดเลยอ่ะ ดึกๆจะมีเยอะจริงๆ
เรา ต้องเก็บฮีโร่พี่เราต้องรอ
เก็บไปแล้วตัวไงที่พี่เก็บไปเมื่อกี้
เพราะว่าเราโฉดและโหดมากงอ
ใช่ใช่
แน่นอน
มีดาบหินไหมพี่มีดาบหินไหม
งอมงอมงอม
ไม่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 
ก็มีนะ
นอนกิฟอันนี้ฟักมาก
มีกี่อันมีกี่อัน
นี่เฟซมาหาพี่นี่
มีอันเดียวเอง
เออไม่ต้องแบ่งกันนะ
ออมอมอมโอเคได้หนึ่งเวลแล้ว
มึม
อ่ะเนี่ยมีดาบหิน
ไหนไหน
มาแล้วพี่เอามาแล้วพี่เอามาแล้ว
ในกล่องที่เพียไปแล้ว
โอ้โหกล่องแม่ง generate เยอะมากโอเคมีดะ
ผมจอง
ได้ชุดได้หมวก
โอ้ย
เนี่ยเขามีหมวกอันนึงอ่ะแต่
โอเค
โอเคหมวกหนังก็ยังดี
เอ้ยเอานี่ไปพี่มีนี่เอา
อ้าวเนี่ยบูมบูมบูม
นี่เฟซของเฟซอันนี้กับอันนี้
เยี่ยม โอ้โหย
ก็จะได้ครบชุด
ใครเล่นสายธนูไหม
อ๋อ
พี่
อ่ะ
มี
เอ้ย
พี่ซี
ใครเล่นไหม
มีธนูไหมมีธนูให้พี่ป่ะล่ะ
เอาหมวก
มีโบแต่ไม่มีแอโร่
เออนั่นแหละนั่นแหละเอาโบไหมพี่ ใช่พี่สายเนี่ยพี่ชอบมากจะทำ combo
สายอะไรพี่
เขามาเป็นคอมโบเลย
Assassin เล่น มา Knight ใส่
เอา เดี๋ยวนะ
Knight
มันมีอ๋อ archer assassin มันเล่น ธนูได้ด้วยใช่ไหม
เอ้ยไม่
ได้
คล้ายๆ
พี่
หมดเลย
archer เลยปะ
เล่นสาย Knight สายดาบแต่ว่าเวลา stun เนี่ยมันจะหน้ามืดใช่ไหมเราก็จะทำการยิงธนูใส่ได้ประมาณ2
เฮ้ยเจอคนนึงเฟซบอกนะเขาบอกกับเฟซแล้วล่ะ
ลุก
ได้
โอ้ยโอ้ยไม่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 
เฮ้ยคนนี้เขาสู้แบบมีชั้นเชิง
ไม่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 โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มัน
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
เอา
เออสวย
เกือบไป
เลือดมันเหลือน้อยอ่ะมีชุดมีอ่ะมีอันเนี้ยมีอันเนี้ย เขาว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์
มี arrow ให้พี่หน่อยก็ดีนะ
แล้วไม่มีเลยค่ะ
เอา
โอเคไม่เป็นไร
เก็บไอ้นี่ไปดิ stick กับ
มีแต่ขวาน
gravel เอ้ยกับ flint
เกา <laughs> กับฟินแล้วก็ขนนกไปอ่ะพี่มีให้
มัมใครไม่มีอาหารบอกเฟซนะเฟซมีอาหารเต็มเลย
ลางั้นขอหน่อยหนึ่ง
อ่ะ เอาแป๊บนึง เอาไป พอปะ
พอ
ป่ะไป
ขอหน่อยเดียวนี่ก็ให้มาซะเยอะเลย
enchant ดาบกันดีกว่าเดี๋ยว enchant ดาบให้
ไปเบย
บูมให้ด้วย
เย่เย่เย่
ขบวนการนักรบแห่งสันติภาพ ข้าจะลงทันแกเอง
โหชื่อคลิป
ป่ะ
ไปเร็ว
ด้านหน้าด้านขวามีคนหนึ่งจะเก็บไหม
เก็บเลย
ฮัลโหล
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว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 มีหมามีหมา
ไหวเปล่า
เรียบร้อย
อีกคนตีหมาอีกคนตี
ไปเลยไป
อ่ะ
คน
เข้าเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าเลยอย่าเพิ่งพ่นตอนนี้ไปค้นข้างใน
อ่ะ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  อ่ะ
ไปพ่นข้างในไปพ่นข้างในไปพ่นข้างใน
ไปแล้วไปแล้ว
อู้อู้อู้ไปละ
ไปพ่นข้างใน จุดบอดมากเลยจริงๆมืดมืดอย่างนี้หา name tag ยากมาก
ไปแล้วไปแล้ว
มอง
มีคนได้รองเท้าเหล็กไปด้วย บูมปะ
ฮะ
บูมใส่ไว้เรื่อยๆรองเท้าเหล็กไปปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเหรอเรามองผิดแน่เลย
อ่าฮะ มีแต่โซ่กับทองเดี๋ยวเราใส่ทองทั้งชุดเขาเนี่ย
อ้าว เออ ว่าเท่มีสง่าราศี
อ๋อ ใช่ราศีจับ นี่แหละคนมีคนใส่แว่นดำไม่ใช่ราศีจับ
จ้า
เอาดาบมาดาบให้เฟสบวกนะ
อ่า
มานี่มานี่เขามีอยู่
พี่จะไป supply drop หน่อย
ไปเลยไปเลยมาเขาแล้ว
take care นะครับพี่
เอาไป ไป
เยี่ยม sharpness
แน่นอนระดับนี้แล้ว
ปะ
ไปไปไป
ถ้าเราทิ้งดาบเก่าเลยไหม
ออก เก็บไว้ก็ได้นะ
ไม่เก็บ
<coughs> มันลง inventory อะดิโอ้โหไปจิตาย ตายหายกันมือเอ้ย
ใครแบบชอบแบบเห็นเรียงของสวยๆอะไรแบบนี้บ้างไหมผมชอบอะไม่รู้ทำไม
พี่ก็ชอบนะมันกดง่ายดิ
supply drop อยู่ไหนอ่ะ
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยเจอคนนึงอ้าว
รอบๆเนี่ย เอ้ยไหนอะ
เอาบวกไหวไหมนะ
ย่า ชุดเหล็กแน่นอนเฮ้ยเจอคนนึง
เอา
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวนะ
อยู่ไหนอะ
ไม่ต้องไปสนใจแป๊บนึงเดี๋ยวเขาขึ้นมา
เขามีหมวกเหล็กอันนึงนะ อ๋อนี่ไงเจอละนี่อ่ะ เขามีให้
ไม่เอาจะชุดทอง
อ่ะอันนี้เอาหมวกทองไปอ่ะ
พี่ซีนี่ไงเนี่ยเขาเนี่ย
เอาหมวกทองอ่ะ
เย่
ตรงนี้มีเสื้ออยู่นะ
อ๋อเอาพี่ซีหมวกเหล็กพี่หมวกเหล็ก
บอสอะไรอ่ะเขาทำอะไรผิดอ่ะ
หมวกเหล็กหมวกเหล็ก เฟสจัง fuck GG
เกลียดมึงทุกคน
งอน
เฟส motherfucker
ฝรั่งมันรู้อีโมไทยไหม
อันนี้
รู้
ร้องไห้
damn it
แล้วเขามา
บ้า
อะไรแด
ช่างมัน
มใส่เรา อ้วกก่อน
อะไรวะเขายัง อะไรวะเนี่ย
โอ้โหโดดข้ามหัว
ช่างมันไร้สาระพวกฝรั่ง
เออาเออาก็แฮกแฮกแฮกอะไรวะ <laughs>
ยืด มึง shut the fuck up ไปได้ไหมฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
เออ นั่น
Shut up <laughs> ถ้าเราพิมพ์ไป fuck you อะ
เชอรี่คิวบาย
อ้าว MisterZeroz shut up งอชีวิตมาเลยอ้ออ้อดูพี่มันพิมพ์ดูมันพิมพ์ดูมันพิมพ์
บ้า
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว คิด PVP กูสักตาไว้
จะเอาไหมล่ะ
เออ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 
ถามดิถามดิ
มันไปแล้ว
ไม่มีใครเลยอ่ะ
โอ้มันลงไปไหนกันหมดนี่
Fuck you all
เอาชื่อออก
โอ้อย่าพิมพ์ไทยได้เดี๋ยวรัวไทยอะเดี๋ยวงงเลย
เออ
ฟักเตี่ยมึงดีฮะ
มันห้ามพิมพ์ไทยแล้วอ่ะ
โอ้นี่พิมพ์ภาษาคาราโอเกะเลยให้มันไปแปลเอาเอง
โอ้โหให้ตายเถอะ
กูรู้ไป นี่
เฮ้อเกือบตีบูมแล้ว
พิมพ์ไทยไม่ได้ผมให้มันได้นะเว้ย
อุ้ยเหมือนแบบว่าเป็นเด็กเกรียนเลยอะ
ก็
ช่างมัน
พวกเราก็เกรียนอยู่แล้ว
โอโลโอ้โหใช่เลยนั่นน่ะ Yeah fuck you all crap
เฮ้ยตอบแตงได้ปะตอบแตงอะแบบ
โอ้แตงเออแตงเราฝากมา แตง
แตงแล้วก็ฮิโมจิอย่างเงี้ย
เซิร์ฟนี้แม่งบ้า
แตง
เซิร์ฟนี้แม่งบ้า
แตง
มันไม่ใช่ crazy โอ้ตกใจ
ทำไมน่ารักจังวะ
คนด่าเลยยังขอบคุณเลยสุดยอดมาก
ออกเลย ฝรั่งออกเลยแม่งเอ้ย
ฝรั่งงงเฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย คนไทยเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่อธิบายได้ยากมากที่สุด
GG well play well play man well play
ผมว่านะความเกรียนของคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
อ่ะแน่นอน
มันก็ไม่แพ้อะไรหรอกจริงๆคนอื่นมันก็ไม่แพ้ฝรั่งมันก็ไม่แพ้หรอก
ไอ้นี่ผมว่าแม่งเกรียนปลายแถวอะ
เอ้ยอ๋อนึกว่าตัวเองช้างไม่ใช่
อ๋อมัน เอ้ยไปกดที่นี่ดีกว่าเลือกเอาของหน่อย
โอ้โหดวงอาทิตย์แม่งหมุนไปหมุนมาแบบเร็วอ้าวดวงจันทร์นี่หว่า
ใช้เพชรเอ้าไม่มีเหล็กไม่มีทองอ่ะ ช่างมัน
แม่งไปซุ่มกันตรงไหนวะพี่
ว้าวโดโดโด
เห็นภู
อ่ะพี่ซีเอานี้ไป เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้
เฮ้ยไปให้ไอ้นี่ดีกว่าไอ้นี่แม่งต้องฝึกเยอะอ่ะมาเอานี่มานี่
เอาหนูขอชุดไดมอนด์อย่างเดียว เอาขอโทษขอโทษอ่ะเอาให้
ไม่เอาจะเอาชุดทอง
ไม่ได้
เฮ้ย
เดี๋ยวตีกันแล้วมันแพ้นะ
ต้อง ไม่เอานั่นกูเอาเองเอา เออเปลี่ยนไปซะ
อ้าว
โอ้ย
เฮ้ย
หมดแล้วไหน
อยู่ไหน
เดี๋ยวไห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 ว
โอเค
ไม่ต้องห่วงหนูโหดมาก เออเดี๋ยว FC ด่าอีกลอกคำเลียนแบบอีกโอ้กำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันช่างมัน
เพราะฉันโฉดและโหดมาก
คือผม คือไม่รู้ผมไม่อธิบายยังไงไม่แบบ
พี่เหลือ3 คน
ได้เดี๋ยวเดธแมทเดี๋ยวพี่กระโดดลงลาวาแล้วกันไม่อยากฆ่าไอ้นี่
เอ้า
อ่ะพี่โดดผมโดดด้วยอ่ะเออ
โอ้ย ไม่เอาด
ไม่รู้ว่าผมโดดผมก็โดดอ่ะผมไม่รู้หรอก
ี เอ้าแล้วเฟซจะทำยังไงอะ
ฆ่าเฟสก็ได้เดี๋ยวฆ่าเฟสให้ก็ได้
แล้ว PVP
จะฆ่าได้หรือเปล่าประเด็นคืออย่างนั้นอ่ะ
โอ้โหเออนั่นเลยดิ
เอ้าแล้วมันเกี่ยวอะไรอะทำไมมันข้ามไม่ได้หรอ
ก็ผู้หญิงอ่ะโอ้โหเดี๋ยวมันจะมีคนบอกว่าเฮ้ยพี่ซีเป็นหน้าตัวเมียว่ะอะไรเงี้ย
ไม่เกี่ยวอ่ะเราอยากให้
เดี๋ยวฟ้องพี่จ๋าเลย
เออมันเป็นเกมกีฬาอะไรเงี้ย
อ่ะ
บวกซีโร่บวกซีโร่อู้ เอาเหรอเอาบัวเอาบัว เอาบัวเอาบัว เอาบัวอู้อู้เอาบัวเอาบัวเอาบัว
โอ้โห
อู้ เออ ตายคนแรกอีกแล้วอ่ะ
โอ้ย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  งอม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 
โอ้ครับ
โอ้ยโอ้ย
โอ
อ้า
้
ว
ยอด
จีจ
โหดอ่ะ
ี
ที่สามผมจอง
นี่ใส่ผ้าถุงด้วย
จีจี
เย้โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้นะต้องขอบคุณน้องๆที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
คุณเดย์คุณกายครับ
Good day good guy.